พี่น้องมา ปลาค้อแม่ไข่พี่น้องฮะ ตัวใหญ่ โอ้อยู่ในเฮียนมีรางวัลอยู่เนาะ มาพี่น้องจัดการกันเลยเอาพี่น้องมา
กราบสบายดีท่านผู้ชม กินอีกแล้ว พี่น้อง กินอีกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องเอา
หนึ่งปลาตัวบักไงพี่น้องเลยมาเด้อบาดนี้ ปลาคอ
แอบพี่น้อง
โอ้ยลืมเอาจานเอาจานก่อน
มา
โคตรว่าใหญ่
โอ้ย เปิด
ตั้งแต่หัวมันก็อิ่มแล้ว
เห็นงามมาแม่ผมด้วย
อนาคอนด้านั่นนะ
อาคอนด้า
คอนด้า
นะโอเคครับ
แจวเลย
โอ้ น้อง ไทย
กินเขาแล้ว กินของหวานบ่คือกินเขา เนื้อปลา เนี่ย มักไปตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้องเลย มักเสร็จ
เอาไม่ไข่มัน
มักใส่เกลือ เขาเนื้อเขาหนังดีตัวนี้
พี่น้อง
ไม่ยัง
ผมมาใส่ข้อก่อน เออนี่เด็ ห่อนดิ จะเด่นมันใส่ข้อ
หนึ่งแบบงูเงี้ยวอันนี้เขาเอิ้นงูเงี้ยว
เร็วพี่น้อง อีแล้ว ปลาค้อใหญ่หัวมากอันนี้วันนะพี่น้อง เจ็บกันเนี่ย แก้มพี่น้อง
พี่
ขอโทษพี่น้อง
บอกให้พี่บังก่อน นั่นเบิดตายไปเนาะ
กินเอาขอแล้ว กำลังเสียบๆอยู่
มาละ มาละหนึ่ง
แซ่บอยู่พี่น้อง
กินมาละหนึ่ง ขม ขมมาบ่ขมปานใดดอกพอกินอยู่
มันสุกลองเดือนนั้น
จืดเนาะ
ตอน
มันบ่ขมใส่ผักสัมผักสะเดาดอก หมากเลยแซ่บ
ผักกระเดายอดงามๆกินกับโอ้ยลาบ
อาหารเพื่อสุขภาพ
ตะกี้เนี่ย
ขม
เขาพอ เขาจะเลี้ยงน้องโยน น้ำไหหน้าน้ำอยู่ในหลุมน้องเนาะ เอาปล่อยไป มันมาธรรมชาติมันแหละ แล้วก็มีท่าอ่อนขอนไม้ของมันกินไว้
คอยไปหา หน่อไม้เขาเห็นรุ่นนี้แหละ
เรามาหนึ่งมา
โดดดองดองในคลองน่ะนี่อัน ในทุ่งนาคอยไหลมันบ่ทันน่ะ รุ่นนี้เลยแหละ บักใหญ่ห้องกากะ
มันเลี้ยงดูมันเลี้ยงไม่ได้ใช่
ลูกมันยางก้นอยู่
ว่าคันข่อยเห็นลูกมันน้ำก้นมากนะเขาก็บ่กล้าแล้วแม่
ต้นลูกมันเนาะ กล้าบ่กล้าเฮ้ยกูจับได้กูเอา
แต่ว่าสัญญาณยานคนบ่ได้เห็นเนาะ ย่านหยังย่านเจ้าจับอะไรดิ
ญาติบ่ได้กิน ของธรรมชาติเนาะ
แล้วเจ้าไปแล้วมันบ่ห่วงลูกมันบ่ มันขึ้นเห็นคือสิบ่ห่วงลูก
มันก็ไปเหมือนกันกับลูกมันลูกมันแห่มันก้นมันนะ ลูกมันมีเป็นร้อยตัวแดงๆค่ะ
มันพาลูกมันไปลอยไปเรื่อยเลย ยามมันบอดบ่ตามเราจริงนะ
เอาดิอะไรโอ้พี่น้อง เขาลุกเขาล้นอยู่
ใครมันเดี๋ยวมากินเนี่ย เอาคนละคำ
แสบสีอยู่ มากลางคืนมัน
เขาเนี่ยเขาเหยียบ
ปลาค้อใหญ่
เอาเรากินทุเรียนมาก่อนให้ แบบ ปลาหนึ่งแซ่บหนึ่งอะ ปลาคอ แล้วก็ปลาในตัวสมๆนะ ตัวสมๆคือปลาทอง เรื่องกับปลานิ่นเนี่ยแหละแต่มันสีออกแดงๆสมๆ
ก็คือบอกกินหมากกันบอก ขอให้เจ้ากินได้นี่ กินในมันเถอะ กิน ผมบอก
ผมเหมือนกันนะ ถ้าเกิดกินได้ ว่าหวานก็บ่แม่นแนวเนาะ
ถ้าจะพูดว่าไม่ขมก็เหมือนโกหกใช่ไหม
ใช่
มันก็ขมแหละ
ถ้ายำยินคำเดียวเค็ดเจียวเลยพี่น้อง
ใส่มันนะ
เค็ดเจียว
นี่ ใส่มัน นี่ นี่ใส่ปลาคอนะ
นัว
เออ
ของแท้เลย
มันเลย
เอาวะ ครับ
มันเพราะ
มันใครก็ไม่เอาใครก็ ไข่มันจะแซ่บนะ เอามันว่าจังไรยังกินนอกไปแล้ว เขาได้วางเจ้าหนึ่งเจ้าต้องกินเลย แต่ปล่อยไปมันสิบ่คักที่ตอนกินฮ้อน
มันจะกินก็อุ่นขึ้นอีกความหมาย
อืม
มันกินต่อเนื่องแล้วท้องมันรับไม่ไหวอะค่ะทุกคน คนมีให้กับว่าเบิดมือสแต็กเบิดมือเหตุงานเหตุการณ์ปีหาอย่าง งานการไม่ทำสแต็กทั้งวันมาสัน ฉันอยากจะถามมันไอ้คนคอมเมนต์แบบนี้นะ
อืม
คนไม่ทำงานทำการมันจะมีสแต็กเหรอนะ มันคิดได้ยังไงล่ะสิ่งที่เคยคิดนะมันคิดก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มองบ่เห็นความเป็นจริงนะการมนุษย์เขาใช้ชีวิตนะ
อืม
คนเราอ่ะถ้าไม่มีกินถ้าไม่มีงานมันก็คือไม่มีกินนั่นแหละ ถ้าบ่ทำงานทำการนะ
อืม
เออ ไม่มีใครจะมานั่งอยู่เฉยๆงอมืองอเท้ารอให้คนมาโอนเงินให้หรอก
ก็ไปทัวร์เนาะ
เออคนอื่นเพิ่นให้ด้วยใจ
อืม
เขาก็รับเอา
กูลืมเบิ่งกล้องให้น้องนนท์พี่น้อง เดินมานอกไป เดินอยู่ พยายามมันบ่เดินน้ำเพิ่น อันผู้เดินมากินไว้อีกได้บัดเนาะแม่
ข้อยก็บ่กินนำแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มโลดเด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮา
งานการบ่เฮ็ด สแต็กอยู่เบิดมื้อว่าซั่น โอ้ การสแต็กเงินทั้งนั้นนั่นน่ะ ไม่ได้ได้มาฟรีๆ เด้
แจ่มมัน แกชอบกินแจ่มมันเหนียว
ข้อยอิ่มแล้ว ตอนเดียวข้อยก็อิ่ม
เอา กินกะลาพี่น้องกันทั่วกัน
แม่น
กล้องข้อยก็อิ่มเพื่อนพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง